อึ๊บมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะครับ ฮึบ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้จะใส่เดียวกันเบิดตัวนี้พี่น้อง ฮึบ มาแล้วบ่ อุ้ย ตัวนี้ไข่แน่อยู่ไข่กว่ามูอยู่ตัวนี้
สวยๆพี่น้อง อยู่เลิก
บ่
อยู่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 
มีตัวบ่น้อพี่น้องบ่เคยสิจักเสียเด้อหมองนี้ มีแต่ขับรถไกล เพิ่นว่า อย่าประมาทเพิ่นว่า อย่ามองข้าม ว่าเขามาเล่นเรื่องบ่แม่นบ่นี่ ท่านมีไผมาเล่นบ่
มันมีหอยที่ปรากฏ
บ่มีห้อยสิปรากฏ อาจสิไม้แตกก็ได้พี่น้อง
ออกมา ได้
ได้มีหน่อย
สีก่อนเลยเราไปตั้งก่อนก่อน ตกปรากฏนี่เด้อตัวใหญ่ๆใส่บิ๊กๆนี่เด้อ
นี่บ่เนาะ ครับก็มาเบิ่งว่าสิพ้อตัวหรือบ่พี่น้อง เพราะไม้นี่ บ่เคยสิดเคยยันนะครับ
หืม
เนี่ยเหรอฮึ
มันสูงซื่อๆนี่แล้ว
บ่
สองแสนสองแสนก็ให้
บ่เห็นตอด
นั่นเอาอีกอ่ะ
เอาเอาจ้ะล่ะ
มันงึบประเดียวนึงแหม
ชึบ
อืม
มาแล้วครับ
เรื่องหา
ใส่เบิ่งตัวปลาเอ้า
โอ้สวยงามดีเลยพี่น้อง
ไข่อยู่พี่น้อง มึงแต้มครับมึงแต้ม
โอเค ปล่อยเบิ่งเนาะ
ทางทางบ้านตะเกานะครับนี่ ทางเข้าบ้านตะเกา เอ๊ะถุงน้ำนั่นโยนลงที่หลัง ถุง อึ๊บมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะครับ ตัวใหญ่ไปเลยเนาะ
ใช่ทอด
ฮะ
ยังอยู่ บ่ได้ซ้ำ
ว่าจะโซ่เล็กหน่อยอยู่ตี
คือคือคือไข่เลย นี่เดียวเลย
อยากเปลี่ยนตะกัวไหมแล้วน้ำซ้ำอยู่นี่
นี่คือหนังที่อย่างที่
มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้จะใส่เดียวกันเบิดตัวนี้พี่น้อง ไม้ขางทางบันตะเกานะครับตัวนี้ ทางเขาบันตะเกาครับ ฮึบบ่ถือบ่
ตัวเอามันเป็นหยังกินกินหย่อนสวนเนี่ยใด
ก็บอกเจ้าหลักตัวให้อยู่ทั้งพุ่น
อืม ต้องถือทางตาค่ะ
ฮึบ มาแล้วบ่
บอก
อุ้ย ตัวนี้ไข่แน่อยู่ไข่กว่าหมูอยู่ตัวนี้
สวยสวยพี่น้อง ที่เลิกบ่
บ่
เลิกอยู่อยู่เรียนอยู่ผ่านกระเป๋าอยู่เลย นี่ย้อนเบิ่งว่ามีตัวบ่ นี่อีก
นี่ตัวเสยพี่น้อง
มีตัวซื้อ
ตัวตะกัวลูกน้อยๆเห็นว่ายันเข้าไปหาถุง
ว่าไงแล้วเงินสนามแห่งไม่จังอยู่
ชึบ
นั่น
มาแล้ว
ยังอยู่ไงวะ
เอา
ใส่สวยบ่
มาละพี่น้องงามอยู่งามอยู่
โอ้งามอยู่พี่น้อง อุ๊ยเกือบบ่ได้เพิ่นเพิ่นแต่ว่าหลังเพิ่น เกือบบ่ได้ซ้ำ
อย่ามองขามครับอย่ามองขามบอกน้อยๆก็ได้พี่น้อง น้ำกับบ้านนี่แห้งไปเลยนะพี่น้อง ชึบถือบ่
ถืออยู่
เอ้าถือดูตัวบ่ใหญ่ปานใด
เก็บเรียบ
เก็บแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง
เก็บเรียบก่อน
อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม
บ่ตอบตอบ
ตอบจึกๆอยู่ผมว่าสิสิ หล่อนแล้วบ่จัก
เดี๋ยวแรกนี่ไปเล่นน้ำ ต้มมาทาเลย
ใส่ละเบ็ด ฮะ
เบ็ดมีแต่เบ็ด
คือมีแต่เบ็ดคือบ่มีอันนี้
เดี๋ยวเขาใส่ที่หลัง
โอ้ย บ่ได้สิบซ้ำ คือกระปุกใหญ่มาซะเนาะบาดนี้ ฮะเอามาพี่
เอาพี่บอก พอได้ ใหญ่บอกอ๋อ
ตัวบ่ใหญ่
นี่นี่มาเบิ่งนี่ตัวพ่อเฮ็ดเฮียนี่
เด้ออย่างเงี้ย
นี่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 
โอ้ย
เฮ็ดเหียไว้ซะเนาะบาดนี้
เออ
ว่า
หางยังไว้วะ
เฮียมัน
เห็นบ่พ่อใหญ่เฮ็ดพ่อใหญ่เฮ็ดเองซื่อเด้อนี่พ่อใหญ่ให้หลายๆนี่ ครับสำหรับ ไม้บอกก้นท่อบ้านตาเกานะพี่น้อง คือก็เป็นข้องหน่อยๆนะครับปลากะ เขาบ่หลายไปนะพี่น้องเนาะ เพราะช่วงนี้ก็ บ่ายแล้วนะพี่น้องก็เป็นหุ่มหิวเขานะครับ ไปหาแนวกินเขาก่อนนะพี่น้องสำหรับปลาอยู่หมายนี่นะครับ ก็ยักแต้มนี่ ถึงหกแต้มนะครับ ครับผมขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ ของแท้ของแท้